กรณีอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรบ้างล่ะเพราะว่าเขาทำหลายกรณีเหลือเกิน
กรณี กรณีอะไรล่ะก็กรณีเขาบอกว่าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ห้า
หรือต้าเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาถูกอุ้มไปห้าวันแล้วที่กัมพูชาหน้าคอนโดในกลางใจเมืองกรุงพนมเปญ
อืม อืม
มีสสที่เที่ยวทะเลาะกับชาวบ้านเขาเนี่ย
ห้า
คนนี้นี่เขาหาเรื่องแม้กระทั่งพิธีกรในรายการอย่างคุณบุ๋มปนัดดาที่เป็นอนุกรรมาธิการ
อืม
สุดท้ายฮะ ก็ไม่วายครับไปลามก็ลอกไปไปลามไปหาเรื่องปากไม่ดีฮะ
ค่ะ
ไปหาเรื่องเอาอ่านรู้จักดาราท่านนี้ไหม
ใครเอ่ย
เปิ้ลไอริน
ฮะพอรู้จักค่ะ
เป็นดาราเซ็กซี่ตาก็น่ารักเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครกับการเมืองนะแต่ก็ไม่รู้ฮะชอบไปเผือกเขา
ค่ะ อืมอ๋อนางไปทุกที่ค่ะ
ไปว่าเรื่องเต้าเขาไปว่าเรื่องนี้เขาไปว่าเรื่องนั้นเขา
ฮะฮะ
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องนี้ยังไม่เท่าไหร่ฮะ
ฮะ
เรื่องของคุณต้าที่โดน
ฮะ
อุ้มไป
อืม
ซึ่งวันนี้เขาข่าวออกกันแล้วว่าโดนอุ้ม
ที่กำลัง ที่กำลังเป็นประเด็นใช่ไหมคะ
ก็ดันนางนางนี้ดันออกมาบอกว่าไงรู้ไหม
ฮะ
รู้ก็รู้ไม่จริงมาโถให้กูข่าวเอง
อ้าว
หาว่าคุณคนเนี้ยคืออ่าคุณต้าเนี่ยคุณวันเฉลิมเนี่ยกูข่าว
อืม
หาว่ากูข่าวว่าถูกอุ้มที่แท้ก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็บอกว่าไอ้พวกรู้ไม่จริงเนี่ยชอบกูข่าว
อ๋อนางรู้จริง
ไอ้เรื่องนี้มันจะพูดยังไงก็ปล่อยมันนะครับ
จะบอกว่านางรู้เหรอ
อ่ามันรู้จริง
เออ อืม
มันจะพูดยังไงก็เรื่องของมันแล้วครับไอ้บุคคลคนนี้
ฮะ
แต่ยังไงรู้ไหมฮะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายไม่ลงกับใครรู้ไหมฮะ ถ้าบอกว่าถ้าจะอุ้มเนี่ยคนไม่รู้จักเนี่ย
ฮะ
สู้จะไปอุ้มทักษิณดีกว่า
อ๋อนางโพสต์บอกว่าเอ่อคือ อุ้มเอ่อคุณต้าเนี่ย คุณต้าวันเฉลิมเนี่ยก็คือว่าจริงไม่จริงก็ยังไม่รู้
เออ เออ
แต่ถ้าจะอุ้มเนี่ยให้อุ้มทักษิณดีกว่า
ทุ่มทักษิณดีกว่า
อ๋อเหรอ
เห็นไหมแล้วลงแล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมยังติดแฮชแท็กว่าวันเฉลิมยังมีชีวิต
ค่ะ อ้าวแล้วนางรู้ได้ไงอ่ะ
และติดแฮชแท็กอยู่ วันเฉลิมเจ้าของเฟซกูต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณแน่ๆ เห็นไหม
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวมาดูว่าคนนี้คือใครไหนคุณเตอร์ยุทธเปิดเผยที่ใคร
ค่ะ ฮะ
ที่ เฟซบุ๊ก วันนี้ขึ้นมาหน้านี้แหละมาอีกแล้วฮะ
ก็คือ
งานเข้า
นางคนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นเพราะว่านางไปได้ทั่วรอบทุกทิศเหมือนกัน
มาแล้วฮะ อ่า
ตอนนี้เนี่ยจากดารานะคะจากดาราจากนางงามมาถึงนักการเมืองรุ่นพ่อเลยก็ว่าได้
เออมีบุญคุณกับพ่อเขาแหละ
นะคะ เออนะ
นะฮะ
คนคนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นปารีณานั่นเองนะคะวันนี้ออกมาโพสต์บอกว่าแฮชแท็กนางสาวไทยนะคะ
นางสาวโทย
นางสาวโทยด้วยไม่ใช่นางสาวไทยนะเขาบอกว่าฝาหลังนะฮะมาอยู่ไทยนะฮะจะรักประเทศไทยอยู่ไม่รักหรือไง
ครับ ครับ
ทำไมพวกนางสาวไทยนะคะนางสาวโทยอะแหละที่หน้าไม่เหมือนคนไทยนะฮะนี่นะดูยังบอกเลยนะทำไมนางพวกนางสาวโทยด้วยนะนางสาวโทยด้วยนะ
อืมอืมปล่อยมันนะเอา
เออที่หน้าไม่เหมือนคนไทยพวกไม่รู้จริงมันจึงเยอะขึ้นเรื่อยๆการเสพโซเชียลแล้วไปเข้าร่วมกระบวนการกุข่าว
อ่าดูคนคนนี้นะอ้าว
วันเฉลิมหนีคดีไปอยู่กัมพูชาตำรวจกัมพูชาแถลงข่าวไปแล้วว่าไม่มีข้อมูลการหายตัวไปของวันเฉลิมนี่นางเข้าใจผิดแล้วเพราะว่าตอน
ไม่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 เอาเอาเอาเป็นว่าไอ้นี่รู้มาก
เออ
เอา
นะ
ต่อเลย
แล้วบอกว่าจะไปสอบสวนได้อย่างไรมีเด็กข่าวลอยๆอยู่ในโซเชียลไปวันๆไม่สามารถดำเนินคดีได้
เก่งด้วยนะ
วันเฉลิมถูกดำเนินคดีพรบคอมนะโทษไม่ได้หนักอะไรพอโดนหมายเรียกก็ไม่ยอมไปรอนะให้หมายเรียกกลายเป็นหมายจับแล้วก็หนีไปกัมพูชาแล้วก็มีการปล่อยข่าวโดนอุ้ม
อืม
คุณคือใครถ้าจะอุ้มคนที่ไม่รู้จักอุ้มทักษิณดีกว่าไหมหัวโจก
อ่าแบบว่าหัวโจกด้วย
นะแฮชแท็กวันเฉลิมยังมีชีวิตนะแฮชแท็กวันเฉลิมเจ้าของเฟซกูต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณแน่ๆ
ตกลงใช่คนคนเดียวกันไหมคนคนนี้ที่บอกได้กูต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณผมว่าไม่ใช่นะคนละคนนะ
คนเดียวกันเขาเป็นเขาเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กกูต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณ
คนเดียวกันเหรอ เหรอแล้วถามว่า
ทีนี้เออ
แล้วถามว่าว่าวันนี้เนี่ยไปใครไปผ่า ไปผ่าหมาออกจากปากได้ไหม
อ๋อไม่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 
ผ่าผ่าลงเท้าหมาหรือยังไงเนี่ย
อย่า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 ไปพาอย่าไปพาออกไปพาออกจากปากไม่ได้ค่ะเพราะว่าเอ่อเขาแฝงเอาไว้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
หรือยังไงดี ฮะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยผมว่านะชักเขาเรียกว่าชักเหิมเกิมสัก เหิมเกิมสักมากนะ
คือเรื่องคือ
เป็นคนที่เขาบอกเลยครับว่า
ฮะ
ผมว่าโบราณเนี่ยเขาพูดไว้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดไว้นะกตัญญูกตเวทีเนี่ยดีนะ แต่คนคนนี้เนี่ยผมมองเลยนะ ผมมองไว้เลยนะว่าคนคนนี้เนี่ยยิ่งพูดยิ่งไปใหญ่เลยนะ
บอกเลย
ผมว่ายิ่งเขาที่ไปไปมามานี่บ้านเมืองเรานี่มันจะไม่อะไรนะกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์กับคนประเภทพวกนี้แล้วนะเริ่มไปกันใหญ่แล้วนะ
แต่อย่าง
เริ่มอาละวาดเริ่ม เริ่มที่จะอ่าเขาเรียกว่าหาเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่วเหมือนกันนะ
แต่อย่างที่บอกนะ
ไม่มีใครคอยตักเตือนกับบุคคลประเภทนี้ด้วยนะ
นางเนี่ย แต่อย่างที่บอกนะ การที่นางเนี่ยนะฮะ มีการโพสต์นะฮะไปว่าคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเนี่ยลองไล่เลียงข่าวดูสิแล้วลองไล่ดูทีละคนทีละคนทีละคนที่นางโพสต์ดูสิ
อืม
นางเนี่ยไม่ใช่คนโง่นะนางเนี่ยบอกให้เลยนะว่าฉลาดเป็นกรดเพราะว่าแต่ละคนที่นางตอบโต้แต่ละคนที่นางเนี่ยไปพาดพิงแต่ละคนมีชื่อเสียงทั้งนั้น แล้วนางพยายามทำตัวเนี่ยไม่ให้นางเนี่ยทำไมรู้ป่ะโตโตข่าว
ตกข่าวเหรอ คือผมดูแล้วจากคนนู้นทีคนนี้ที
แล้ว แล้วบางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยการที่นางมาโพสต์แบบนี้เนี่ยมันเป็นการที่นางเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่ากบข่าวเรื่องของครอบครัวตัวเองไหมเรื่องของคนในพรรคไหมไม่ใช่บอกให้เลยนางพยายามอยู่หน้าสื่อตลอดเวลานางพยายามที่จะให้นายตัวเองเนี่ยได้รู้แล้วนางเนี่ยรู้ไงว่านางเนี่ยเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าพอเวลานางไปว่าคนนู้นคนนี้มาแล้วเดี๋ยวนางจะต้องกลับไปอะไรไหมชื่นชมลุงป้อมคนดีในสามโลกรักคุณรักลุงประยุทธ์มากที่สุดอันดับหนึ่ง
เฮ้ย คือผมมองแล้วไม่ใช่ที่ผมพูดเนี่ย
อ่า
ผมมองดูแล้วมองมันมันมันชักจะไม่ไหวนะ ประเทศไทยถ้ามีกันแบบนี้ นะมันบอกบอกว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยนี่ต้องจารึกไว้นะไหนๆตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งแต่เลือกมาแล้วสำหรับคนพรรคนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
คนพรรคนี้เลยนะ
อ่า
โควิดยังไม่ทันหมดมันก็ทะเลาะกันทั้งพรรค
อืม
โลภมากกันนะมั่งหมดเลยแล้วเฉพาะกับยายคนนี้นะ
ค่ะ
ผมไม่เอ่ยชื่อหรอกเพราะว่าเป็นเสนียดปากผม
แต่บอกให้เลยนะแต่บอกให้เลยนะว่าเรื่อง
ผมกลัวปากผมเป็นจังไร นะ ผมบอกให้
เรื่องนี้นะ เรื่องนี้เนี่ยนางเป็นคนฉลาดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราเคยไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งที่นางเคยลงนางบอกว่าเวลาที่นางลงเนี่ยนะนางขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาชาวบ้านเอาของไปให้เอาของไปแจกเนี่ยไม่เป็นข่าวเออนึกออกไหมแต่เวลาที่นางว่าหรือวางไปเหน็บใครหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วนางเป็นข่าวเออแต่แต่ทีนี้มันมีคำถามเนี่ยย้อนกลับมาสำหรับคนที่เขาชอบเป็นข่าวในทางที่ดีนะก็ย้อนกลับไปว่าและไอ้ข่าวดีๆนางทำไม่เป็นเหรอนางไม่มีสมองบ้างเหรอว่าทำไมไม่สร้างสรรค์ในทางที่ดีทำไมไม่สร้างสรรค์ในข่าในทางข่าวที่บวกเพราะนางเป็นผู้หญิง
อืม ก็ผมบอกให้ไงว่าวันนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
อืม
ผมจะถามคุณก่อนว่าสันดานกับสันดอนอันไหนขุดยาก
อืมสันดานกับสันดอนนะสันดอนเนี่ย
สันดอนว่าน้ำลดมันมีดอน
อะไร อะไรมันก็ขุดได้หมด
สันดอนเนี่ยน้ำลดตอผุด
อืม
เราสามารถขุดสันดอนออกได้
ฮะ
เพื่อขวางไม่ขวางทางคำไม่ขวางทางเรือไม่ขวางทางคน
ไม่ให้ขวางทางน้ำ
ที่ขวางทาง ทางน้ำทางเรือทางอะไรกับทางคนจะว่ายน้ำเนี่ย
อืม อ่า
แต่ไอ้สันดานเนี่ยมันอยู่ในกมลสันดานอยู่ในส่วนลึกของสมองไง
อืม
นึกออกไหม คนประเภทพวกนี้มันอยู่ในสันดาน
อืม
ถ้าเป็นแบบเป็นภาษาไทยที่ผมมาดูภาษาไทยวันละคำเนี่ย
ค่ะ
ดูหนังมั่งดูภาษาไทยวันละคำมั่งเขาจะเสนอว่าวันนี้คนสันดานดิบ
อืม สันดานดิบก็หมายถึงสันดานที่ยังไม่ได้มีการ อบรมบ่มเพาะหรือขัดเกลามา
คือมีการขัดเกลาอะแต่มันไม่ฟัง มันเป็นคนสันดานดิบๆสันดานเถื่อนๆ
หรือ แต่เท่าที่ดิฉันติด
คนประเภทพวกนี้
แต่เท่าที่ดิฉันเอ่อเขาเรียกว่าไปอ่านข่าวเขามาก่อนที่เขาจะมาเป็นลงตำแหน่งแบบนี้นะไปลงไปดูมาแล้วเนี่ยถึงขนาดว่า เคลี้ยงรองเท้าใส่พี่ป้านะอาคนที่มีบุญคุณได้เนี่ยดิฉันก็ว่าไม่น่าจะถูกอบรมหรือว่าถูกขัดเกลานิสัยมาในทางที่ดีนะ
คนเราอ่ะ คนเราเนี่ยเขาบอกว่าตัวเองก็มีเป็นบุพการีมีพ่อมีแม่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ทุกคนเขาก็มีมีพ่อมีแม่ใครเขาก็รักพ่อเขาทุกคนก็รักพ่อเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่คนประเภทนี้นะเป็นคนที่บอกว่าที่เขาบอกว่าเป็นผู้ทรงเกียรติ
ค่ะ
อยู่ในสภา
ทรงเกลียด
ทรงเกียรติทรงเกียรติอยู่ในสภาแต่สันดานเนี่ยนะ ไม่ต่างกับอะไรรู้ไหม
อืม
สันดานนะไม่ต่างจากไอ้พวกมหาไอ้อะไรเขาเรียกอะไร ไอ้ ไอ้วายร้ายอ่ะ
เออพวกสัตว์สีเท้า
พวกวายร้ายอ่ะผมเรียกอย่างนี้ก็แล้วกัน
อืม อืม
คือสันดานและ
ค่ะ
คืออย่างเงี้ยเป็นสันดานและไม่ใช่ฉลาดอย่างที่คุณว่าแล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้าฉลาดนี่เขาต้องฉลาดแบบไหนรู้ไหมฮะ
ค่ะ
ฉลาดว่าวันนี้เนี่ยทำประโยชน์ให้กับอะไรอ่าอย่างเหมือนนักกีฬาเขาฉลาดวันนี้เล่นฟุตบอลฉลาดอ่าชนาธิปวันนี้แหมทำชื่อเสียงไม่ได้ปั๊บหลอกลูกนี้ยิงปั๊บนี่ทำชื่อเสียงประเทศชาติ
ค่ะ อืม อืม
ฉลาดที่ทำให้ชื่อเสียงดีทุกอย่างดีในสังคมดีคนมองในสังคมดีแต่นี่มันไม่ใช่ฉลาดอย่างนี้นี่มันฉลาดแต่เรื่องมันไม่ฉลาดแต่เรื่องดีๆเรื่องเลวๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ก็ใช่ไง
เรื่องเลวระยำเนี่ยฉลาด
ก็อยู่ที่ว่าก็ก็ที่พูดมาทั้งหมดก็คือว่าเขาไม่ได้ฉลาดในเรื่องของดีถูกป่ะอย่างคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยเขาฉลาดในเรื่องดีๆอย่างเขาเป็นเอ่อประธานช่วยเอ่อเขาเรียกว่าช่วยเหลือนะเอ่ออะไรล่ะสักอย่างหนึ่งที่เขาไปช่วยเหลือเด็กที่เป็นเหยื่อของพ่อเอ่อที่เป็นเหยื่อของใครบางคนแต่ในขณะเดียวกันนางคนเนี้ย
เห็นไหม เหมือน
เขาฉลาดในทางที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถไปแขวะด่าคนดังๆและทำให้ตัวเองเนี่ย
แล้ว
ดังอยู่ในหน้าสื่อได้อยู่ตรงตรงไหนก็ได้ที่คนพยายามอยากจะโทรศัพท์ถามนึกออกปะถึงได้บอกว่าคนเราเนี่ยมันดีอยู่สองทางอะ
แล้วพูดได้ไง
ดีกับชั่ว
ก็ผมดูแล้วเนี่ยการเฟซบุ๊กเฟซอะไรไปเนี่ยเขียนแต่ดิฉันก็ไม่เคยขายหมี
อืม เออ
หมายความว่าไงคนประเภทนี้ซึ่งผมบอกแล้วว่าได้รับเสียงจากประชาชนนะ
ขายไก่ค่ะ
ขายหมีฮะ
เขาขายไก่ไงเขาไม่ได้ขายหมีไง
เหรอ ขายหมีฮะเสร็จแล้วก็เนี่ยคนคนเนี่ยที่ไปเลือกเขามาเนี่ยจังหวัดเนี้ย
เออ แต่ดิฉันว่า
ไปเลือกคนพวกนี้เดี๋ยวนิดนึงพอจะไปเลือกคนประเภทนี้มาเนี่ยผมถามท่านไปเลือกมาได้ยังไง
ห้า เออเขา
คนที่เถื่อนถอยแบบเนี้ย
เขาจะไม่ได้ขายหมีก็ไม่เป็นไรแต่ที่รู้ๆทุกวันนี้เขาทำตัวขายขี้หน้ามาตลอด
โอ้โหผมบอกเลยฮะว่า ต้องยอมรับนะว่าวันนี้สังคมมันไปไปมามาลูกเด็กเล็กแดงนี่ผมบอกเลยฮะอย่าไปเอาเยี่ยงอย่างคนแบบนี้นะ
อืม
สันดานใช้ไม่ได้ฮะ ผมบอกเลยไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้อะไรคุณไม่เคยที่คิดว่าวันนี้เนี่ยคุณจะทำประโยชน์ให้กับบ้านกับเมืองแต่คุณทำปู เขาเรียกปั่นป่วนไปหมด
ใช่
ให้อะคนนู้นเขาป่วนคนนี้เขาป่วนมันเหมือนกับไปละเมิดเขาหมดเลยอะ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นดาราไม่ว่าจะเป็นเซ็กซี่สตาร์หรือใคร ใครที่ออกมานะคุณไปเล่นเขาหมด
อืม
มันเหมือนกับว่า เฮ้ยผมอยากให้คนที่ใกล้ชิดเขาอะนะ
อืม
พาไปนนทบุรีหน่อย
ไปทำไมนนทบุรี
ก็ไปถามคนแถวนนทบุรีพาไปหน่อยเขามีสถานที่อะ สถานที่บำบัดอะนะที่นนทบุรี
เออ บอกไปตรงๆเลยว่าพาเขาไปบำบัดหน่อย
นะ ไปบำบัดไงก็นี่ไงก็ไปหน่อยฮะ
เออ เพราะว่าเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนจังหวัดนนท์จะสงสัยมาทำไมคุณชาร์จคนจังหวัดนนท์เขาก็ไม่ได้ต้องการเออ
นะเพราะผมดูแล้ว อ๋อเขามีอยู่ที่เดียวฮะหรือไม่สมัยก่อนเขาเรียกหลังคาแดงฮะ
เออ
นั่นแหละนะ
นะคะ